ทักทายกันด้วยจ้ะ เข้าครัวกันอีกแล้วจ้ะสำบายดีกันทุกคนเนาะจ้ะข่อยกะตามอัตภาพจ้ะกะเฮ็ดธุระเฮ็ดงานอีหยังในช่วงเช้าช่วงเที่ยงเรียบร้อยแล้วกะมาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวต่อให้สามหนุ่มให้ตัวเองเนาะจ้ะทุกคนจ๋าหลักเพราะว่าเอ่อ อ่ามีบางคนเพิ่นถามว่าอยากเห็นคลิปอีแม่ที่แบบอ่าพาไปเที่ยว เห็นคลิปที่แบบว่าเอ่อแตกต่างออกไปจังซี่นะจ๊ะกะตามชื่อช่องเลยจ้ะทุกคนจ๋าครัวคุณ Somboon Ann Family ก็สิเป็นเรื่องอาหารอาหารก็เฮ็ดคลิปตั้งแต่ต้น โอ้ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงปัจจุบันก็เรื่องอาหารเนาะจ้ะทุกคนแล้วอีกอย่างอยากสิบอกว่าเฮ็ดคลิปอย่างอื่นก็บ่ถนัดจ้ะเอาอีหลีเป็นคนที่เว้าเว้าเรื่องราวบ่แม่นว่าบ่มีเรื่องราวที่สิเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเด้จ้ะมีเรื่องราวที่สิอ่ามีเรื่องราว อ่าแต่ว่าเป็นคนที่บ่ถนัดเล่าเรื่องราวอีหยังที่เฮาบ่ถนัดแล้วเฮาเฮ็ดก็คือสิบ่มีความสุขดอกพี่น้องข่อยถนัดแบบเฮ็ดกับข้าวข่อยข่อยมีความสุขกับการเฮ็ดกับข้าวจังซี่เฮ็ดงานอีหยังจังซี่ข่อยก็อยากสิสื่อตรงนั้นออกไปนะพี่น้องข่อย บ่ถนัดเว้าเรื่องราวอีหลีแล้วการเที่ยวน่ะบ่ได้เที่ยวอีหลีจ้ะขอโทษขออภัยก็คือเฮ็ดงานหาเงินกันทั้งผัวทั้งเมียลูกก็มีกิจกรรมไปโรงเรียนจังซี่มันบ่มีเวลาเที่ยวจ้ะแล้วเสาร์อาทิตย์มาจังซี่ก็ แมทธิวเพิ่นอั่นมีฟุตบอลนะจ้ะบางเสาร์บางอาทิตย์เพิ่นก็ไปแข่งฟุตบอลจังซี่บางเทื่อเฮาก็บ่ได้ติดตามไปจังซี่ก็เลยบ่ได้แบบถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งจังซี่นะจ้ะก็เป็นที่แบบว่าเอาที่ข่อยถนัดเนาะพี่น้องเอาที่ข่อยถนัดข่อยถนัดอันสิสื่อสื่อสารแบบนี้กะ มันเป็นความสุขคนเฮ็ดคลิปนะจ้ะ สุขแบบใดเฮาเฮ็ดแบบนั้นเนาะจ้ะเวลาที่เฮาฝืนอีหยังมากๆแล้วมันตัวเฮาเองน่ะสิบ่มีความสุขอะขอโทษเด้อจ้ะบ่ได้เที่ยวไสอีหลีจ้ะทุกคนจ๋าเฮ็ดงานหาเงินแล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปจังซี่น่ะจ้ะก็อ่านะกับนี่เห็นบ่ตอนนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วจ้ะ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็มื้อนี้สิได้แบบว่าเป็นลาซานญ่าจ้ะทุกคนลาซานญ่าสิบอกว่าเป็นการดัดแปลงโดยสิ้นเชิงของลาซานญ่าเลยเนาะจ้ะทุกคนจ๋าก็ อัน พอดัดแปลงแล้วก็สิแซ่บนะนะตามตามสไตล์อ่ะครัวเรือนไผครัวเรือนมันน่ะทุกคนก็เลยอันวิธีปรุงอีหยังจังซี่เฮาบ่ได้ปรุงอีหยังหลายจ้ะเพราะว่ามันสำเร็จรูปมาแล้วเนาะจ้ะทุกคนมื้อนี้ข่อยใส่หมูบดเนาะจ้ะใส่หมูบดโอเคเดี๋ยวเฮาไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะนั่นล่ะ อันนี้เป็นเนยนะจ๊ะเนย อันนี้หมูเอ่อหมูหนึ่งหนึ่งกิโลจ้ะแต่ว่าข่อยสิเอาบ่หมดเนาะเอาแค่ เจ็ดแปดร้อยกรัมจ้ะ อันนี้เคยเห็ดให้ดูบ่อยๆเนาะจ้ะ เออเราสิบอกว่า ไปสิเฮ็ดยำยำวุ้นเส้นรวมมิตรจ้ะอันนี้มีหมูย่อแล้วก็มีกุ้งแล้วจ้ะตะกี้ลืมบอกเพราะว่าใกล้หลายๆตัดนั่นล่ะ ว่าเนี่ยก็ได้ เสร็จแล้วสีสวยมาก เอ๊ะทุกคน Kommer med faktura med noen kroner skulle ikke kunne vi taler. Er det dumme, eller? จ้ะทุกคนเดี๋ยวมาเฮ็ดอ่ายำวุ้นเส้นรวมมิตรต่อเนาะจ้ะ อันนี้เป็นพริกสดจ้ะโขลกเนาะ หมูบดจ้ะ อะไร
มาอีกแล้วแล้วก็หอมลาซานญ่า
น้ำปลาจ้ะ อืมมันทำจะทำลาซานญ่าให้กินวันนี้
น่ารักมาก น่ารักมันทุกวัน
ผงชูรสจ้า มื้อนี้เฮ็ดค่อนข้างเผ็ดเพราะว่า สามหนุ่มเพิ่นมีอาหารของเพิ่นแล้วจ้ะส่วนข่อยข่อยสิกินแต่ยำเนาะทุกคนน้ำตาลจ้ะ
ทำเผ็ดได้
น้ำกระเทียมดองนิดหน่อย มะนาวเนาะจ้ะ โอ้ย ไปล้างมืออย่างเลย
อ้าว
โอเคแค่นี้ก่อน มะเขือเทศกับ หอมม่วง ซิมเบิงแน่ คิดว่าโอเคจ้ะ วุ้นเส้นจ้ะ กุ้งกับ หมูยอถั่ว ใส่ลงไป ต้นหอมผักชีจ้ะ บ่มีขึ้นฉ่ายเนาะจ้ะใส่เท่านี้จ้ะ ใส่อีกหมดนี่
ใส่หมดได้ แล้วก็มันหอมดี น้ำไหลไหล
น้ำไหลๆมาเลยก็น้ำไหลๆเลย
อือฮึ
อย่างเลย เผ็ดนะเนี่ยวันนี้แม่ทำกิน
อือฮึ
กะว่าไว้
ครับ
กินพรุ่งนี้ด้วยก็เลยทำเยอะ
ตอนนี้อันยองพูดถูก
พูดถูก
น้ำไหลไหล
<laughs> น้ำลายไหลลูก
น้ำไหลไหล
พูดไม่ถูกเลย
เอ้ย
โอ้โหทุกคนจ๋าน่ากินมากจ้ะ
น่ากินอีหลี
ยำวุ้นเส้นรวมมิตรจ้ะเดี๋ยวไปจัดใส่จานเลยจ้ะ จ้าอาหารค่ำวันนี้นะจ๊ะ ลาซานญ่าแล้วก็เป็นยำวุ้นเส้นรวมมิตรแล้วก็เป็นผักสดต่างๆจ้ะ ทุกคน เดี๋ยวมากินข้าวแลงกันนะจ้า โอ้ยทุกคนจ้ะทักทายกันเด้อ กินข้าวแลงจ้า
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
อืม อืม
สวัสดีครับทุกคน Baksida.
สิเห็นว่า
I'm not finished. Hello. No.
สิเห็นว่าอันอีแม่ขึ้นมานั่งนี่เนาะจ้ะพอดีว่าแมทธิวเพิ่นไปฟุตบอลมื้อนี้เพิ่นเพิ่นมีซ้อมสองชั่วโมงจ้ะก็เลยแบบว่า ก็เลยได้มานั่งแทนที่แมทธิวจ้ะเพิ่นกลับมาเพิ่นจังสิกินเนาะจ้ะกลับมาก็เกือบทุ่มนึงพุ่นละประมาณทุ่มนึงอะจ้ะทุกคนก็เลยบ่ทาเนาะจ้ะต่างคนต่างหิวโอเคตักเลย
เลย
อืม อันไหนอ่ะพ่อตักอันนี้ ลาซานญ่า
ครับ
อ่าทำทีไรอร่อยทุกทีก็คือตอนนี้ต้องเป็นอาทิตย์ละครั้งแล้วเพราะว่า หนุ่มๆชอบไงทุกคน
ครับ
อืม ละ
ใช่ครับ
ส่วนข่อยสิกินยำเปล่าๆจ้ะบ่มีข้าวมีข้าวอยู่จ้ะแต่ว่าบ่บ่กินเนาะ นั่นล่ะ ข่อยว่าข่อยสิบ่กินข้าวอะนะ
Ta upp din, ta upp ärtorna lite.
นี่
นั่นล่ะก็เลยแบบมื้อนี้เฮ็ดเผ็ดแหน่จักหน่อยเพราะว่าหนุ่มๆเพิ่นเพิ่นมีอาหารของเพิ่นเนาะจ้ะทุกคน ตักเลยลูก
อันยังเอาตรงนี้ได้บ่
เอาได้ครับ ตรงไหนก็เอา
ว่านี่มันกรอบดี
อืม แต่ตรงนี้ก็กรอบเหมือนกัน
ครับเดี๋ยวอันนี้ก็นิดเดียว ต้องจัดสวยๆได้บ่
อืม อะไรคือได้บอ
จัดสวย
อืม
วันนี้อังยองเลิกสาย
เลิกสายใช่
กินเลยครับ
อ่ะ
ทำไมอังยองวางตรงนี้
อืม
นี่ได้บ่
ได้
ได้ครับทุกคนกินเลยแม่ตักก่อน
ตักกินเลย
อืม คนอร่อยทุกที่
อืม
ที่ทุกที่
ข่อยก็กินนี่เดี๋ยวก็กินน้ำผักสดนะจ๊ะ นี่ผักสดอยู่
อือหือ
อยู่ใกล้ๆต้องเอากระดาษมาด้วยครับ
Ja. Oj, ja.
เผ็ดดีไหมโบ เผ็ดโบยังไม่ได้ชิม
อืมกินได้ ชิมเลย
อืม โอ้ เผ็ดนิดนึง แต่ว่า เอ่ออันยองไทย ไทย
อืม
ไทย ไทย
อืม
อืม
เป็นคนไทย
เป็นคนไทยต้องกิน
ต้องกิน
ไม่ใช่ไทย คนไทย
Ja, man kan säga. หนึ่งโอเคสองโอเคสามเปรี้ยวมาก
มะเขือเทศเปรี้ยวอ่ะ
Ja. Den tredje, två behöver.
ชิมสินะ
ชิมเลย
ลาซานญ่าอร่อยมาก
ไม่ชิมแม่รู้ว่ามันอร่อย
อือหือ
แต่แม่ไม่กิน
กินทุกอาทิตย์ได้
อืม
ไม่เคยเบื่อ อืม ดูใช่ไหมทุกคนวันนี้ยังยองลืมกุญแจ ต้องโทรหา ก็พอมาเปิดประตู
โทรหาโทรหาแม่แต่แม่ไม่ได้ยินไง
อืม
Väldigt bra. I give you ten today. Sip.
สิบเต็มสิบอ่ะ
Sip of sip. What do you think? Sip of Nongroy?
ใช่
<laughs> Yeah. Oh, this was good today. I give you a sip of Nongroy.
อืม
ยังยองชิมกุ้ง หนึ่งตัว อืม
กลับถึงบ้านห้าโมงครึ่ง
อืม
กว่าจะได้กินข้าวก็หิวอ่ะ
อืม อยากบอกทุกคนที่โรงแรมมี มันชื่ออะไรคาเฟ่ ห้างฮาบุติกสน
Vadå?
มีร้านค้าในโรงเรียน
อือฮึ
อืม
ตรงนี้ในตอนนี้โรงแรมต้องปิด
ปิดเหรอ
ว่า บ่มี คน
ไม่มีคน
คนjobbar där.
อ๋อไม่มีคนขาย
Det är för lite. För det är för lite person där nu.
อ๋อ ทำไมอ่ะ
Så har stängt kaféet? Eller kafeterian?
Hvorfor?
Det är lite personal.
Lite personal.
Ja, det är mest pers-
Men hvor er det personal da?
Syk.
อือฮึ
Ja, det är mest lärare som handlar och handlar.
ว่าต้องมีอันนี้แล้วก็ต้องมีอาหารเที่ยงด้วย
อืม
อือฮึ ใช่หรือเปล่า
ร้านค้าปิด
อือฮึ
เพราะว่าคนขายป่วย
อืม
ร้านค้าในโรงเรียนนะจ๊ะ ซื้อพวกขนมขนม ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเป็นแบบสหกรณ์จั่งซี้นะจ๊ะ
อือฮึ
Har du handlat någon gång? Nej.
ผมยังไม่ยังไม่ซื้อตรงนู้น
ยังไม่เคยซื้ออะไร ยังไม่เคยซื้อแบบ อ่า ร้านค้าในโรงเรียนเลย ไม่เคยซื้อ ไม่เคยกินอะไรกับเขา
อือฮึ
อเล็กกินข้าวไป ไปจากที่บ้าน
อืม
กินอาหารเที่ยงที่โรงเรียน ก็แม่บอกว่าถ้ามีเวลาน่ะ ก็ไปซื้อพวกขนมขนมมากินได้ ไม่เคยซื้อเลย
อือฮึ
ทำไมอ่ะ ไม่อยากใช้ตังค์เหรอ
<laughs> ไม่รู้
But as in small town in Sweden, in one school, and maybe more school, but it's nine hundred students, uh, smaller. And the people who make food for that schools
อืม
is sick,
นั่นไง
so they have to do matpakke
อืม
by themselves because no one can give food.
ตอนนี้ก็มีปัญหาแบบว่า คนป่วยแบบโอไมครอนหลายนะจ๊ะ โอ้เดี๋ยวขอกินไข่มดก่อน พนักงานที่เฮ็ดงาน หรือว่าคนที่เฮ็ดครัวในโรงเรียนจังซี่น่ะเพิ่นป่วยนะจ๊ะเพิ่นป่วยด้วยโอไมครอน หรือว่าป่วยแบบบ่สบายเป็นหวัดซื่อๆก็ต้องหยุดเนาะจ๊ะป๊าป๊าบอกว่า เด็กน้อย เด็กน้อยนักเรียนน่ะ คนที่เฮ็ดครัวน่ะเพิ่นบ่สำบายเนาะจ้ะเพิ่นหยุด เด็กน้อยนักเรียนน่ะต้องห่อข้าวไปกินเองอยู่โรงเรียนจ้ะบ่มีไผเฮ็ดกับข้าวให้กิน <laughs> น่าสงสารเด็กน้อยจ้ะ เพราะว่าโอไมครอนน่ะระบาดหนักจ้ะที่ที่สวีเดนก็หนักคือกันจ้ะแต่โอไมครอนน่ะ อาการเพิ่นสิบ่รุนแรงปานใดอะจ้ะคือสามารถติดง่ายมากเลย แต่ว่าสามถึงเจ็ดมื้อนี่เพิ่นกะเพิ่นเพิ่นกะสิดีขึ้นแล้วจังซี่นะจ๊ะก็แล้วแต่คนนำนั่นแหละเนาะ
Because if you have big town, it's easier to take people like this. But if you have small, you only maybe have
อืม อืม อืม
ten people working.
อืม อืมเฮาก็ดูแลตัวเองในระดับหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เฮาสี่คนยังอยู่รอดอยู่พี่น้องจ๋าสี่คนยังยังอยู่รอดอยู่มื้อนี้เนาะจ้ะเฮายังบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นเฮาสิรอดบ่จากจากโควิดน่ะจ้ะบ่รู้เลยสี่คนนี่ยังโอเคอยู่จ้ะ
อือฮึ
แต่เฮาดูแลแบบดูแลตัวเองบ่ได้ดีที่สุดเด้จ้ะแต่ว่าดูแลตัวเองให้ให้ได้แบบทุกทุกการออกไปข้างนอกจังซี่นะจ๊ะทุกคนแต่ว่าบ่ได้แบบดีที่สุดเนาะถ้าบอกว่าเฮาดูแลตัวเองแบบดีที่สุดแล้วก็มาติดโควิดอ้าวไหนบอกว่าดูแลตัวเองดีที่สุดแล้วทำไมต้องติดโควิดอีหยังประมาณนี้จ้ะเฮาดูแลในระดับหนึ่งในช่วงที่เฮาออกไปข้างนอกเนาะจ้ะข่อยนี่แมสนี่ต้องมีเลยจ้ะออกไปข้างนอกอย่างน้อยๆกะกูบ่หายใจกับมึงแล้วกัน <laughs> อหยังประมาณนี้
ใช่ครับ
มันก็เป็นตาย้านบ่มีไผอยากติดดอกจ้ะเพราะว่าแต่ว่าด้วยชีวิตก็ต้องดำเนินไปเนาะจ้ะทุกคนต้องเฮ็ดงานหาเงินออกข้างนอกจังซี่เนาะเพราะว่าตอนนี้น่ะ work from home ได้จ้ะแต่ว่าจังปะป๊านี่ work from home ก็บ่ได้จ้ะเพราะว่าเพิ่นออกตรวจงานไงพี่น้องออกตรวจงานตามจุดต่างๆ ที่เพิ่นรับผิดชอบน่ะห้าหกจุดจังซี่น่ะปะป๊า Hvor mange du har jobb nå for deg selv fem sted
Nej, just, just nu har jag bara sån.
ตอนนี้ป๊าป๊ามีสองคือก็คือเซ็ตไปแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าตอนอันก่อนหน้านี้เพิ่นมีห้าเพิ่นเซ็ตไปแล้วก็ยัง work from home บ่ได้จ้ะเพราะว่าป๊าป๊าต้องตรวจงานไงพี่ น้อง
No good.
อืม
I must.
อืมอันนี้ก็นักเรียนก็ออนไลน์ก็ยากจ้ะทุกคน
อือฮึ
ก็เลยต้องไปโรงเรียน <laughs>
ว่า แอม หนึ่งวันอยู่ที่บ้านทำคณิตศาสตร์ออนไลน์
อืม
ยากมากเพราะว่า คุณครูอยู่ที่โรงเรียน
อืม
เขาผมอยู่บ้าน
อืม
แล้วก็ไปจะแล้วก็มันมันบ่ชัด
ไอ้พวกอินเทอร์เน็ตออนไลน์มันไม่ชัดนะ
อือฮึ มันบ่ชัด
อืม
ก็มันไม่เห็นอะไรเลย
มันมองไม่เห็นอะไรเวลา ครูเขียนบนกระดานอะไรอย่างนี้เนาะ อืม นั่นแหละมันก็เลยยากเขาก็เลยยังปล่อยให้นักเรียนไปโรงเรียนตามปกติอยู่จังซี่นะจ๊ะ แต่อีแม่กำชับอเล็กซานเดอร์ ต้องใส่แมส ต้องใส่แมสอยู่โรงเรียน สิถอดก็ช่วงกินข้าวแล้วก็ไปห้องน้ำแน่เพื่อสิหายใจสะดวกจังซี่อเล็กทำหรือเปล่า อืม อีแม่บอกว่าถ้าคุณครูบอกว่าให้ถอดแมสบอกให้คุณครูโทรหาแม่เลยเด้อ คุณครูบ่ได้เว้าหยังเนาะ
บอก
อืม เพิ่นก็เอาแล้วแต่สะดวกจังซี่นะจ๊ะ
Yes, like that.
เอาผักผักเอาหรือเปล่าเอาไว้ให้แมทธิวหน่อยนึงแค่นั้นน่ะ
Yeah. Yes. But he don't he not like this. Okay that.
เท
Te and paprika.
หวาน
And take some of this.
ได้ห่อหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ไว้ให้แมทธิวจ้ะ นี่ไว้ให้แมทธิวแล้วก็ได้กับข้าวเพิ่นตอนแลงของป้าป๊าก็ได้เท่านี้ ห่อข้าวมื้ออื่น
Little bit color and no color.
เออ
Little bit color, no color.
อืมอันนี้ก็ color เหมือนกันสีส้มไง
Yeah, I see some of this, but this is more color.
เออโอเคจ้าสุขสุขคนก็เป็นอาหารคำมื้อนี้เนาะจ้ะทุกคนจ้าครบบางบ่ครบบางคนอยู่คนไปคนคนใดอยู่ก็กินก่อนจ้ะคนใดไปก็อ่ามาซาก็กินเทื่อหลังจ้ะบ่มีปัญหาเนาะนั่นล่ะแยกย้ายกันบ้างก็ดีคือกันเนาะจ้ะทุกคนจ้ะพบกันใหม่เด้อจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye.